เอาละครับกราบสวัสดีนะครับผม Malakai CatGame นะครับวันนี้ผมมาทำอะไรท่านผู้ชมน่าจะได้เห็นจากชื่อคลิปแล้วนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาทำ quest กริ่งอสูรนั่นเองนะครับวันนี้จะไม่ได้เป็นการสอนหรือว่าอะไรนะครับจะเป็นคอนเทนต์จะพยายามทำให้มันสนุกหรืออะไรสักอย่างนะครับกริ่งอสูรนะครับบางคนบอกว่าพี่ครับทำไม quest กริ่งอสูรผมหายนะไม่ได้หายนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับแค่มันไม่ขึ้นที่ map แล้วมันก็จะไม่ขึ้นที่ตัว J บางคนบอกพี่ quest หาย quest ไม่หายนะจ๊ะเราไปเลยนะไปรับ ที่พุทธโซนะครับปัจจุบันนี้ยังมีคนถามอยู่นะครับว่า พี่กริ่งอสูรหาจากไหน นะครับ <laughs> นะหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่ากริ่งอสูรมันหาจากไหนนะครับเราก็รับ quest ก่อน เรา quest มาแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นข้างๆนะครับกริ่งอสูร พี่หาจากไหนดอกไอ้นี่นะครับมีอยู่2ทางอย่างแรกก็ค้นหาใน market นะครับดูราคาครับ ตังค์ผมพร้อมแล้วนะครับตังค์ก็มีแล้วนะครับถ้าเกิดอยากจะทำ quest ให้มันก็แค่ซื้อนะครับผมไม่เข้าใจคนที่ขาย2ชิ้นเพื่อ นะครับ <laughs> ถ้าใครจะซื้อ2ชิ้นซื้อไปทำอะไรวะ ผมสงสัยเนี่ยนะครับแต่เราจะไม่ซื้อครับ และเราก็ยังไม่มีครับนะ ผมจะมาสร้าง challenge ให้ตัวเองนะครับโดยการจะใช้เวลา2ชั่วโมงนะครับพยายามฟาร์ม หากริ่งอสูรดูนะครับว่า2ชั่วโมงเนี่ยผมจะมีดวงกับเขาไหมนะครับ นะเมื่อเราสร้าง challenge ให้ตัวเองแล้วนะครับเรามาดูกันเลยครับว่า2ชั่วโมงผมจะได้ไหมกริ่งอสูรว่าแล้วก็ดนตรีมา เอาละครับผมตอนนี้ก็ ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> ก็ยังไม่มีวี่แววของ กริ่งอสูรนะครับฟังจากเสียงผมได้เลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อว่า1ชั่วโมงใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมอัดมา1ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่ครับแต่ผมทำการอัดมา1ชั่วโมงแล้วนะครับ นี่นะครับ <laughs> ยังไม่มีวี่แววนะครับของกริ่งอสูรแต่อย่างใดนะครับโอ้ชีวิตรันทดนะครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับว่าอีก1ชั่วโมงเราจะได้หรือเปล่านะครับ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้ผ่าน2ชั่วโมงไปแล้วนะครับกริ่งอสูรได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเรามาดูเราได้อะไรบ้าง ได้สร้อยไป3อันได้อะไรโซชิลคิติคอลทะเลทรายมา5อันได้ตังหูมาแล้วก็โอ้โหแล้วก็ได้สร้อยคอได้แหวนได้กล่องอาวุธ2อัน <laughs> ซึ่งกริ่งอสูรไม่มีนะครับเมื่อเราผ่านมาขนาดนี้แล้วเรายังไม่ได้เราก็ต้องทำการซื้อนะครับ นะซื้อมันซะเลย ดูซิราคาเท่าไหร่แล้ว ครับ ความ59ทองนะครับเราหาซื้ออันที่มันอันเดียว ในเมื่อ2ชั่วโมงมันยังไม่ drop เราก็ซื้อแม่งเลยนะครับ
물 품을 구매했습니다.
นี่ แค่นี้เราก็มีกริ่งอสูรเอาไปส่ง quest แล้วนะครับ ความ ตังหายไปในพริบตา เข่ง แล้วเราก็เอา quest ไปส่งนะครับ ไป
한번 가봤으니 어떻
เอา quest ไปส่งที่ภูเขาโซ
운이 너한테 따랐더냐? 역시
แค่นี้นะครับเราก็ผ่าน quest กริ่งอสูรแล้วนะครับโอ้โห
더 높은 경지의 성공을 익히고 싶 냐? 서신을 읽어보거라.
เฮ้ยนะครับฟังเสียงถอนหายใจของผมแล้วก็นะครับ ผมหวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะให้เพื่อนๆหลายคนที่ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะหาหรือว่าจะซื้อดีนะครับก็สามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับยังไงวันนี้ผมไปก่อนนะครับกับ2ชั่วโมงนะครับกราบสวัสดีทุกท่านครับ